อาสาสมัครสหกรณ์คืออะไร ใครรู้จักกันบ้างคะ วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักอาสาสมัครสหกรณ์กันค่ะ ตามมาเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุธาทิพย์ประวัติตานนท์ประธานกรรมการสหกรณ์การเกษตรชัยบาดาลและยังเป็นอาสาสมัครสหกรณ์ด้วยค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเยี่ยมชม บ้านของสมาชิกนะคะว่าทำอะไรกันบ้างนะคะค่ะเราไปกันเลยค่ะ ในฐานะที่เป็นอาสาสมัครสหกรณ์นะคะก็จะทำหน้าที่ตรงนี้และดูแลสมาชิกให้ดีอย่างดีที่สุดนะคะจะได้เป็นความมั่นคงของสมาชิกด้วยเป็นความมั่นคงของสหกรณ์จะได้เข้มแข็งกันต่อไปทั้งสมาชิกและก็สหกรณ์เนาะค่ะ
สหกรณ์ให้เงินทุนมาลงทุนทำการเกษตร มีปัญหาอะไรสหกรณ์ช่วยค่ะให้คำปรึกษาที่ดีค่ะ ขอบคุณนะคะสหกรณ์การเกษตร ชัยบาดาลจำกัดค่ะ
ภูมิใจที่ได้เป็นอาสาสมัครสหกรณ์ค่ะ
ภูมิใจที่ได้เป็นอาสาสมัครของสหกรณ์การเกษตรชัยบาดาลค่ะ
เราจะพาทุกคนมารู้จักอาสาสมัครสหกรณ์กันค่ะ ตามมาเลยค่ะ
ทางนุชทราบมาว่าทางผู้จัดการและทีมงานของสหกรณ์การเกษตรสระโบสถ์เป็นอาสาสมัครสหกรณ์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อยากรู้ว่าอาสาสมัครสหกรณ์ในปีที่ผ่านมาทางสหกรณ์การเกษตรสระโบสถ์ได้ทำอะไรบ้าง รู้มาอย่างหนึ่งว่าได้ออกคลินิกเกษตรเคลื่อนที่กับทางสำนักงานสหกรณ์จังหวัด ลพบุรีด้วย
ใช่ค่ะ ด้วยสหกรณ์เนี่ยเราอยาก ประชาสัมพันธ์ให้กับเกษตรกรทั่วไป เวลาเราออกคลินิกเคลื่อนที่นะคะ เราก็มีการหนึ่งนำในเรื่องของปุ๋ยของยาเคมีของอุปกรณ์ต่างๆ
แล้วอยากทราบว่าเราได้ประชาสัมพันธ์การเข้าเป็นสมาชิกสหกรณ์ให้กับเกษตรกรได้รับรู้ไหมคะ
ก็จะมีในเรื่องของสมาชิกเนาะก็ในเวลาเข้ากิจกรรมเนี่ยบางคนก็จะไม่ใช่สมาชิกเรานะคะ แต่ว่าเราก็จะประชาสัมพันธ์ว่าถ้าใครมีความประสงค์นะคะที่จะเป็นสมาชิกสหกรณ์นะคะก็ไปสามารถดำเนินการติดต่อที่สหกรณ์ได้โดย
แล้วบทบาทหน้าที่และความรับผิดชอบของอาสาสมัครสหกรณ์มีอะไรบ้างครับ บทบาทหน้าที่และความรับผิดชอบของอาสาสมัครสหกรณ์ มีดังต่อไปนี้ 1. ประชาสัมพันธ์กิจกรรมหรือโครงการ เผยแพร่และแจ้งข้อมูลข่าวสารของกรมส่งเสริมสหกรณ์ให้กับสมาชิกสหกรณ์ 2. ประสานงานช่วยเหลือและให้ข้อเสนอแนะแก่กรมส่งเสริมสหกรณ์และหน่วยงานต่างๆในการแก้ไขปัญหาด้านการสหกรณ์ 3. ถ่ายทอดความรู้ให้คำแนะนำให้คำปรึกษาด้านการสหกรณ์ 4. ปฏิบัติงานที่เป็นประโยชน์ต่อสหกรณ์และชุมชน 5. ปฏิบัติงานตามที่กรมส่งเสริมสหกรณ์มอบหมาย